ลองรู้ดูเที่ยว เอ้ย ยุง หลายคนเนี่ยเข้าป่า เอ้ย ยุง โอ้ <laughs> สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ลองรู้ดูเที่ยว วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมาทำความรู้จักกับสัตว์ป่านะครับที่อยู่ในป่าเดนมาร์กนะครับผม เคยมีใครสงสัยไหมครับว่าการที่ผมเข้าไปเก็บเห็ดหรือเข้าไปเก็บผักป่าเนี่ยจะมีสัตว์ ที่อันตรายหรือว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ผมเจอเป็นประจำนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้ แล้วก็ผมจะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกับสัตว์ป่าเหล่านี้กันครับ
สำหรับประเทศเดนมาร์กแล้วนะครับ ก็เป็นประเทศเล็กๆ ที่ถือได้ว่าเป็นประเทศเกษตรกรรม ที่มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก และด้วยความที่เดนมาร์กให้ความสำคัญกับธรรมชาติ เดนมาร์กจึงมีพื้นที่ป่ามากมาย ที่มีทั้งการใช้ในเชิงอุตสาหกรรมป่าไม้ และรวมไปถึงเป็นที่พักพิงของสัตว์ป่า และสัตว์บางชนิดที่เลี้ยงไว้ อย่างเช่น ไก่ป่า และกวางด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเกิดเราไปเดินป่าในเดนมาร์กแล้วจะเจอสัตว์หลากหลายชนิดครับ และวันนี้นะครับผมก็มีสัตว์ป่า 8 ชนิดนะครับ มาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกัน จะมีสัตว์อะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สัตว์ป่าลำดับที่ 8 นะครับ นั่นก็คือกวางหรือ hjort ในประเทศเดนมาร์กนะครับมีกวางอยู่ด้วยกัน 4 ชนิด เรียงจากขนาดลำตัวจากเล็กไปใหญ่ ได้แก่ rådyr silkehjort dådyr และ kronhjort วิธีการดูว่าเป็นกวางชนิดไหนนั้น นอกจากจะดูจากขนาดลำตัวแล้ว ยังดูได้ที่เขาของตัวผู้ด้วยนะครับ และแน่นอนขนาดเขาก็จะแปรผันตามขนาดลำตัวนะครับ ลักษณะของเขา rådyr silkehjort และ kronhjort จะยาวเรียวนะครับ แต่เขาของ dådyr จะแบนกว้างมากกว่าครับ สัตว์ป่าลำดับที่ 7 นั้นก็คือกระต่ายป่า หรือสิริเอิ้นมาจากไหนก่อภาษาเดนมาร์กนะ
Hare.
เอาภาษาเดนมาร์กแหม
กะยังว่าซื่อ Hare.
เอากระจักละซื้อหากะมีวะนี่ <laughs> กระต่ายป่าหรือหานี้นะครับ ปกติจะอยู่ที่พื้นที่ราบเรียบไม่ได้อยู่ในป่า แต่เนื่องจากชาวนาทำเป็นพื้นที่ปลูกข้าวบาเล่นะครับทำให้กระต่ายป่าต้องย้ายเข้าไปอยู่ในป่าบ้าง ใกล้ชุมชนบ้างนะครับ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ลูกกระต่ายป่าเนี่ยได้ตายเป็นจำนวนมาก เนื่องจากการทำเกษตรในชนบท แต่กระต่ายป่านั้นขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ และก็มีลูกถึง 4 ครั้งต่อปี 3-4 ตัวต่อครั้งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจำนวนประชากรกระต่ายป่าจึงไม่น่าเป็นห่วงนะครับ และถึงจะมีการล่าในทุกๆปีก็ตามนะครับ กระต่ายป่าไม่มีการขุดรูหรือสร้างรังให้ลูกน้อยนะครับ แต่จะหาพื้นที่แห้งและปลอดภัยให้ลูกน้อยแทนครับ และสัตว์ป่าลำดับที่ 6 นะครับ นั่นก็คือไก่ฟ้าหรือไก่ป่านะครับ หรือในภาษาเดนิช fasan ไก่ป่านะครับได้ถูกนำมาปล่อยในช่วงคริสตศักราช 1800 ตอนแรกจะมีเฉพาะในพื้นที่คนรวยนะครับ ต่อมาจากคริสตศักราช 1930 ก็ได้กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ ไก่ป่านี้นะครับจะกินเมล็ดธัญพืช เบอร์รี่ หอยทาก และแมลงเป็นอาหารนะครับ สำหรับการล่าไก่ป่านี้นะครับจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมนะครับนายแต่ว่าปิดป่าล่าตอนคนสิเก็บเห็ดนี่แหละครับเห็ดข่อยเท่าเทียมเบิด และสัตว์ป่าลำดับที่ 5 นะครับนั่นก็คือกระรอกหรือ egern สัตว์ที่ชอบปีนป่ายบนต้นไม้นะครับโดยใช้หางอันปุยยาวในการทรงตัวนี้นะครับจะเห็นปกติในป่าเดนมาร์กมีทั้งสีดำและสีแดงนะครับความจริงเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับต่างกันที่สีขนแค่นั้นเองครับผมก็คือคนไทยเฮานั่นแหละครับลางคนกับสีเขียวลางคนกับสีขาวนะครับ ตอนแรกกระรอกในเดนมาร์กนี่นะครับก็จะมีเฉพาะสีดำแต่หลังจากที่มีสีแดงเข้ามาทำให้กระรอกพันธุ์สีดำเนี่ยหายไปเกือบจะหมดนะครับเพราะยีนของพันธุ์สีแดงนะครับจะเป็นยีนเด่นเมื่อมีการผสมพันธุ์กัน ศัตรูตัวร้ายของกระรอกนั้นก็คือตัวโมนะครับ สัตว์ป่าลำดับที่ 4 นะครับรู้แล้วอย่าเพิ่งร้องยี้และตกใจกันไปนะครับเพราะเขาไม่ทำอันตรายเราแน่นอนครับสัตว์ชนิดนี้ก็คือ stålorm หรือ slowworm stålorm นะครับไม่ใช่งูอย่างที่เราเห็นแต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายๆจิ้งเหลนนะครับแต่บังเอิญเขาไม่มีขาแค่นั้นเองอาจจะด้วยความที่เขาไม่มีพิษไม่มีภัยแถมช้าจนเต่าเรียกเฮ้ยเพื่อนเลยเนี่ยเขาจึงแซงทำตัวให้เหมือนงูเข้าไว้นะครับจะได้ปลอดภัยจากนักล่า อาหารของเขานะครับก็ไส้เดือนกิ้งกือแมลงต่างๆนะครับบางครั้งก็ยังกินกันเองด้วยล่ะครับ stålorm จะชอบอยู่ที่รกชื้นนะครับอาจจะอยู่ใต้หินหรือในรังมด ในช่วงปลายเมษายนนะครับถึงเดือนมิถุนายนเราจะเห็นเขาออกมาเพ่นพ่านบ้างนะครับเพื่อจะอาบแดดและก็หาคู่ครับ stålorm จะออกลูกเป็นตัวครั้งละประมาณ8ตัวครับ
ฮะ โอ้ยโอ้ยเต็มเลย นี่นี่นี่ โอ้ยลูกมัน
สัตว์ป่าลำดับที่ 3 ใช่แล้วครับนั่นก็คือหนูหรือ mus หนูในเดนมาร์กจะมีหลายสายพันธุ์นะครับนอกจากหนูบ้านที่มีสีเทาๆแล้วหนูที่เจอในป่าก็จะเป็น Hansbons mus ซึ่งเป็นหนูที่มีขนาดใหญ่กว่าหนูบ้านนะครับลักษณะจะมีหูและตาที่ใหญ่หางยาวกว่าลำตัวนะครับขนสีน้ำตาลเข้ม และหนูที่พบบ่อยตามชายป่าที่ที่มีใบไม้ทับถมกันนะครับก็คือ โคยมูสหรือหนูแดงนะครับเพราะลักษณะจะมีขนสีน้ำตาลแดงมีหูและหางสั้นกว่าหนูทั้งสองชนิดข้างต้นนะครับหนูแดงนี้จะไม่ชอบเข้าบ้านคนเหมือนหนูทั้งสองชนิดนะครับแต่จะอยู่ในป่าหากินเมล็ดธัญพืชต่างๆรวมไปถึงเปลือกไม้ด้วยครับ สัตว์ป่าลำดับที่2นะครับ <laughs> หลายคนที่เห็นสัตว์ป่าชนิดนี้แล้วเนี่ยคงเต้นและกรีดร้อง และก็แล่นหนีคักๆล่ะครับเพราะเขาก็คืองูนั่นเองครับ งูที่เดนมาร์กและสแกนดิเนเวียนะครับก็จะเห็นบ่อยเนี่ยก็จะมีแค่2ชนิดเท่านั้นนะครับนั่นก็คือสนุและฮูกวง สนุเป็นงูสีดำนะครับ ยาวได้ถึง 132 เซนติเมตร ลักษณะของงูสนุนะครับ ก็มีแถบสีเหลืองอยู่ที่ต้นคอ เป็นงูไม่มีพิษ เลื้อยได้เร็ว ถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับ อาจจะเทียบกับงูลายสอ หรือว่างูด่างแหครับ ส่วนฮูกวมนั้นจะมีสีน้ำตาลและมีแถบสีดำลายซิกแซกอยู่บนหลังนะครับ แต่บางตัวอาจจะดำหรือน้ำตาลทั้งตัวก็ได้ มีความยาวระหว่าง 30 ถึง 110 เซนติเมตรนะครับ เลื้อยช้า หากโดนกัดนะครับ จะต้องไปพบแพทย์ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะพิษของเขาอ่อนมาก ไม่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตในรายปกติครับ แต่คุณจะต้องโชคร้ายมากๆนะครับ ที่จะโดนกัด เพราะปกติเราก็จะเจอตัวเขายากอยู่แล้วนะครับ ฮูกวมถือเป็นสัตว์สงวนนะครับ เพราะจำนวนประชากรงูเนี่ยได้ลดลง เนื่องจากในสมัยก่อนมีความเชื่อว่างูชนิดนี้นำโชคร้ายมาให้ ทำให้มีการฆ่าหากพบเจอนะครับ แต่ทุกวันนี้เขาได้กลายเป็นสัตว์สวรรค์ ถ้าเกิดใครได้เจอแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือไหมล่ะ และแล้วเราก็มาถึงสัตว์ป่าลำดับที่1กันนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกสัตว์ป่าได้หรือเปล่านะครับแต่เขาก็เป็นสัตว์นะ เอาเป็นว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์อันตรายอันดับหนึ่ง เมื่อคุณย่างกรายเข้าป่ากันเลยทีเดียวครับ เพราะเขาทำให้คุณเป็นอัมพาตและเสียชีวิตได้เลย สัตว์ชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือเห็บหรือ skovflåt ใช่แล้วครับ แถบอเมริกาและยุโรปเนี่ยถือเป็นตัวที่อันตรายมากๆนะครับ เวลาทำกิจกรรมในป่า ทุกครั้งที่ออกจากป่านะครับ จะต้องสำรวจร่างกายทุกซอกทุกมุม ว่ามีเห็บกัดมาด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นนะครับ หากเขากัดคุณเป็นเวลานานเกิน 2 วัน โอกาสที่จะได้รับแบคทีเรียที่ชื่อปูไคเลียก็จะมีสูง ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดโรคปูไคลิอุสที่ทำให้เส้นประสาทในสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยถูกทำลาย ต่อมาก็จะทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับ ส่วนในรายละเอียดย่อยของเรื่องเห็บนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน วิธีการเอาเห็บออก วิธีการดูว่าเราติดเชื้อโปรไคเลียหรือไม่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปในวิดีโอต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ สัตว์ป่าที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็อย่างเช่น vaskebjørn โม pindsvin และเรวนะครับผม ซึ่งก็เป็นสัตว์ป่าที่เห็นบ่อยในตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าเห็นพวกเขาในตอนกลางวันแล้วก็ถือว่าคุณโชคดีมากครับ อ๋อ พวกเขาไม่ได้อันตรายต่อมนุษย์เลยนะครับ เว้นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมาขโมยกินไก่ที่เลี้ยงไว้ หรือคุ้ยขยะหน้าบ้านเละเทะแค่นั้นเองครับ สำหรับวิดีโอแนะนำสัตว์ป่าในเดนมาร์กในคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ